กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน ทีมงานฟ้าบันดาลครับชุดแนวร่วมครับ ทางหกล้อแมคโครงานขุดลอกสระ อ่าหนองแค ตำบลทุ่งจังหันโนนสุวรรณ บุรีรัมย์ มีโคลนมีดินผสมกัน สิบเที่ยวแคะกระบะ หนึ่งที ก็ก็เหนื่อยพอสมควร นะครับ ติดไม่เยอะหรอกแต่มันเหนียว เนี่ยขนาดของพี่ตุ้มตามเนี่ย ยังมีไม้ ไว้แคะฟันแล้วครับ ไมโครโชคดีหน่อย หกล้อนี่ต้องใช้แรงครับ ต้องใช้พลังปล่อยตัว อากาศกำลังดีครับไม่ร้อนมาก ตกเย็นตกกลางคืนนี่โอ้โห หนาวครับลมแรงด้วย ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สามคันหกล้อ แมคโครบริการหนึ่งคันเหมือนเดิม เนี่ยดูชั้นโคลนนี่ครับ ชั้นโคลนหนาๆเลยเนี่ยเขาเปิดไปรวมกันไว้ ของเดิมก็ประมาณห้าสิบตอนนี้ชั้นโคลนเนี่ยหนาเป็นเมตร เนี่ยเปิดโคลนออกโยนออกสองฝั่ง แล้วโคลนก็เลย ค่อนข้างหนาอย่างที่เห็น ไหวตัวแล้วครับจวดครับ ที่เทที่เดิมครับหน้าอบต.ทุ่งจังหันระยะทาง ก็สองร้อยเมตรเนี่ยเนี่ยนะตรงนี้ตรงที่รถเสียสมชายวิ่งอยู่เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย เทใกล้ๆครับสามคันก็ขยับพื้นที่เข้ามาเทใกล้ๆก่อนเพื่อไม่ให้แมคโครเนี่ยได้จอดคอย ก็จะมีจังหวะจอดคอยแป๊บหนึ่งแต่ถ้าสี่คันเนี่ย แมคโครจะไม่ได้จอดคอยเลยนะครับจะพอดีเลยหกล้อก็จะ เข้าตามสเต็ป จะมีช่วงรอเนี่ยช่วงผมออกมาปั๊บเสียสมชาย ติดอยู่ข้างบนแต่ถ้ามีสี่คันคันหนึ่งก็จะอยู่ข้างล่างก็ใส่ดินก็จะพอดีวนกันไป เสียแดนยังไม่มา สูบน้ำใส่นาปังอยู่ จวดต่อครับจวดต่อ ยอดอัศวิน จอด นู่นแหละเสียแดนมาเมื่อไหร่นู่นแหละ ตี๋เล็กจะไปขับยอดอัศวินครับ เนี่ยเทข้างๆครับขยายถนนออกไปอีก ได้ถนนกว้าง เราก็ได้พื้นที่เทดินใกล้ๆด้วย เทเรียบร้อยนี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มครีมก็จะมาตามเกต ขยายออกไป สั้นๆครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ